คุณผู้ชมครับเปิดปมเหตุรองผู้กำกับจบชีวิตกลางโรงพักอุดมสุขครับ ได้รับแจ้งจากตำรวจนะครับบอกว่ามีตำรวจยิงเสียชีวิตที่ห้องทำงานภายในสน.อุดมสุขแขวงดอกไม้เขตประเวศกรุงเทพ นะครับ ที่เกิดเหตุนี้นะครับเป็นชั้นสองภายในห้องทำงานของรองผู้กำกับการสน.อุดมสุขพบศพพันตำรวจโทยศนันท์วรางคีอายุสี่สิบสี่ครับเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบเจ็ดอยู่ในเครื่องแบบเต็มยศเลยนะครับนั่งอยู่บนเก้าอี้โต๊ะทำงานมีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนขนาดเก้ามมที่ขมับขวาไปหนึ่งนัดเพราะอาวุธปืนเก้ามมตกอยู่ที่พื้นข้างลำตัวครับก็ทราบมาว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับช่วงสัก สิบเอ็ดนาฬิกามีการประชุม video conference ระดับตำรวจถึงผลการระดมปราบปรามอาชญากรรมประจำเดือนกันยายนเสร็จสิ้นในการประชุมได้ไม่นานก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นซึ่งพันตำรวจโทยศนันท์นั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับเคยบ่นกับคนใกล้ชิดว่าไม่อยากกินยาแล้ว ส่วนผลการระดมสน.อุดมสุขก็มีผลงานที่เข้าเป้าตลอดครับท่านพันตำรวจโทยศนันท์เพิ่งได้รับปรับเงินเดือนสองขั้นมาไม่นานส่วนสุขภาพนั้นก็แข็งแรงดี เคยเป็นครูสอนดำน้ำส่วนสาเหตุที่ก่อเหตุคาดว่ามาจากโรคซึมเศร้านั่นแหละเบื้องต้นได้ส่งศพไปชันสูตรก่อนดำเนินการกันต่อไปครับ